ครับทุกคนก็เห็นบ่อยมากๆนะครับสำหรับหอยจุ๊บของจีน รสชาติจะเป็นยังไงจะเหมือนหอยบ้านเราไหมวันนี้นายโตจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูครับพร้อมแล้วไป
ไปครับทุกคน มาทุกคนครับก็สั่งมาทั้งหมดก็มีทั้งหมด4ห่อครับก็คือแบบหอยแบบเผ็ดแล้วก็แบบรสชาติปกติแล้วก็จะมีห่อเล็กมาด้วยนะครับสำหรับทานเล่นเนาะตัวนี้
ครับทุกคนลักษณะห่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับด้านในจะเป็นซองเล็กๆนะครับแบบนี้เลย
ฉีกซองแบบนี้ เนี่ยครับก็จะเป็นแบบซองเล็กๆเนาะเดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนได้ดูนะครับ มีไม้จิ้มมาให้ด้วยนะ โอเค เราจะมาดูแบบเผ็ดก่อนเลยเนาะโอเคมาครับ หอยเขาจะมีอย่างนี้เดี๋ยวผมเทนะ เล็กๆอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหมครับ ผมจะเทอีกซองหนึ่งนะ นี่เจ้าหอยตัวเนี้ยซึ่งเป็นรสเผ็ดเนาะสไปซี่เขาบอกนะครับโอเคตัวก็ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นนิ้วหัวแม่มือไหมประมาณนี้นะครับ มาชิมรสชาติเขาดูนะครับ มันลักษณะเขาก็เหมือนหอยจุ๊บบ้านเรานะคุณเห็นไหมครับแต่ว่าเขาจะมีสีขาวแล้วก็ลาย อีกทีหนึ่ง ทุกคน ผมอยากจะบอกเลยนะว่า หอยจุ๊บหอยขมบ้านเราเลยนะครับแค่เขาจะ แตกต่างตรงที่เขามี เครื่องปรุงก็คือเป็น พริกจีนนะครับเป็นน้ำมันของจีนนะครับสูตรเฉพาะ เหมือนที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับส่วนน้ำเขาก็คือ อย่างเงี้ย ไม่ต่างกับ หอยจุ๊บบ้านเราเนาะเนี่ยครับรสชาติดีอร่อยอร่อยนะครับ แต่เขาจะตัวเล็กนิดนึง ใช้ทานเล่นได้นะครับแต่บ้านเราก็คือ ก็ไม่นิยมเอาหอยมานั่งทานเล่นนะเนาะถูกไหมครับหอยจุ๊บก็ทานกับข้าวอะไรเงี้ย โดยรวมๆแล้วก็คือ เหมือนแกงหอยขมเลยอันนี้ผมว่าทานกับข้าวได้แน่นอนครับ เหมือนแกงหอยขมเลย นะครับ ไม่ต้องนึกให้ยากเลยครับก็คือหอยขมนั่นนะครับหอยจุ๊บ ผมจะมาลองเจ้ารสตัวนี้ปกติเนาะ เนี่ยครับตัวนี้ก็คือรสปกตินะครับที่เขาบอกว่า เป็น original นะครับโอเคมา จะไม่รวมกันนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ ผมอยากบอกว่าเขาเจาะรูมาให้เราดูดด้วยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ก็คือรสชาติ original เนี่ยก็คือเขาจะเหมือนแกงหอยขมเลย ที่เราใส่กะทิอะเนาะ ส่วนนี้ก็มีเป็นรสเผ็ดนะครับออกแนวแนวหม่าล่า ออกแนวแนวหม่าล่าเลยทุกคนเห็นไหมครับตัวนี้ตัวใหญ่สุดละ อร่อย ทานเล่นได้ ทานกับข้าวได้ผมว่านะความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพลินดี ก็เหมือนเรานั่งกินหอยจุ๊บนะครับทุกคน เนี่ยครับ รสชาติไม่ได้แตกต่างเลยเหมือนกันเลย และอยากจะบอกทุกคนว่าหอยบางตัวเขาก็มีไข่เหมือนบ้านเรานะครับมีไข่เหมือนหอยบ้านเรานะครับเนี่ย อันนี้ก็คือลักษณะหอยให้ดูกันชัดๆหอยจะเป็นลายอย่างนี้รสชาติก็ หอยขมเนาะ หลายๆท่านคงหายสงสัยแล้วเนาะเห็นเขาทานบ่อยจริงๆนะครับอันนี้คืออาจจะเป็นของทานเล่นของเขาเลยก็ได้นะเป็นซองเล็กอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ ลองของในตัวครับหาหอยจีนมาทานให้ดูแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้นายโตด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะคนละ1แชร์ก็ได้นะครับวันนี้ลองของนายโตครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย